เคยสังเกตไหมครับว่าฝนแรกของฤดูเนี่ยมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัว กลิ่นดินหอมๆที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับ หลังจากที่ร้อนกันมานาน แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าไอ้ฝนที่ดูเหมือนจะมาช่วยคลายร้อนเนี่ยแหละ อาจจะเปลี่ยนถนนที่เราขับกันทุกวัน ให้กลายเป็นกับดักที่อันตรายยิ่งกว่าพายุหิมะเสียอีก เอาละครับ งั้นผมขอถามคำถามหนึ่งเลย วันแบบไหนกันแน่ ที่เราคิดว่าขับรถแล้วอันตรายที่สุด ลองนึกภาพในหัวกันดูนะครับ ถ้าภาพในหัวของใครหลายคนเป็นวันที่ฝนตกหนักแบบไม่ลืมหูลืมตา หรือว่าวันที่หมอกลงจัดจนแทบจะมองไม่เห็นทางทั้งหน้าเลย ขอบอกเลยครับว่า ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกที่สุด คำตอบที่อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจก็คือ วันที่อันตรายที่สุดเนี่ยกลับกลายเป็นวันที่ดูเหมือนจะดีที่สุดครับ ใช่แล้วครับ วันที่มีฝนแรกตกลงมาหลังจากที่แล้งกันมานานนั่นแหละ ซึ่งมันซ่อนอันตรายที่หลายคนคาดไม่ถึงเอาไว้เลย โอเค งั้นเรามาเจาะลึกกันในเชิงวิทยาศาสตร์กันหน่อยดีกว่า ว่าทำไมแค่ฝนแรกที่ตกลงมาเบาๆ ถึงเปลี่ยนถนนธรรมดาธรรมดาให้มันลื่นปรีด กลายเป็นกับดักที่อันตรายขนาดนี้ไปได้ ปรากฏการณ์นี้เนี่ยนะครับผู้เชี่ยวชาญเขามีชื่อเรียกเท่ๆว่า First Flush ถ้าให้พูดแบบบ้านๆเลยนะ มันก็คือจังหวะที่น้ำฝนหยดได้แรกที่ตกลงมาเนี่ย มันไปชะล้างเอาคราบสกปรกสารพัดสิ่งเลยที่มันสะสมอยู่บนถนนแห้งๆมาเป็นเดือนๆให้ลอยฟูขึ้นมาเคลือบอยู่บนผิวถนน นั่นแหละครับ แล้วกระบวนการของมันเป็นยังไงนั่นแหละครับ ง่ายๆเลยครับ ขั้นแรกเนี่ย ตลอดช่วงที่ถนนมันแห้งๆร้อนๆ พวกคราบน้ำมันเครื่อง จารบี เศษยางเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย มันจะค่อยๆ สะสมตัว เกาะกันเป็นฟิล์มบางๆ ที่เรามองไม่เห็น ทีนี้พอขั้นที่ 2 ฝนแรกตกลงมา แทนที่น้ำจะล้างทุกอย่างออกไป กลับไม่เป็นอย่างนั้นครับ มันดันไปผสมเข้ากับคราบสกปรกพวกนั้นซะงั้น และสุดท้ายขั้นที่ 3 ไอ้ส่วนผสมที่ว่าเนี่ย มันก็ลอยตัวขึ้นมาเคลือบผิวถนน กลายเป็นชั้นฟิล์มที่แบบว่าลื่นสุดๆ อย่างไม่น่าเชื่อเลยแหละครับ และเรื่องที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่แค่การพูดลอยๆนะครับ มันมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มายืนยันด้วยซ้ำดูอย่างกราฟนี้สิครับ อันนี้มาจากงานวิจัยในไทยเราเองเลยนะ จะเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยว่า พอค่าแรงเสียดทานบนถนน หรือก็คือความฝืดของถนนเนี่ย มันลดลง ดูที่การตั้งสิครับจำนวนอุบัติเหตุพุ่งพรวดขึ้นมาทันทีเลย มันสัมพันธ์กันแบบชัดเจนสุดๆ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ มันยังมีอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่อันตรายมากๆเลย เรียกว่าการเหินน้ำหรือที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า hydroplaning ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับว่าล้อรถของเราเนี่ยกำลังเล่นสกีน้ำอยู่เลย คือมันมีชั้นของน้ำมาคั่นกลางระหว่างยางกับพื้นถนน ผลก็คือล้อมันไม่ได้สัมผัสกับถนนจริง ๆ แล้วครับ มันลอยอยู่บนน้ำแล้วเราก็จะสูญเสียการควบคุมรถไปทั้งหมดเลย แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้รถมันเหินน้ำได้ง่ายขึ้น ปัจจัยหลักๆ เลยนะครับ อันดับหนึ่งเลยคือความเร็ว ยิ่งขับเร็วเกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือเสี่ยงมากๆ รองลงมาก็คือสภาพของดอกยาง ถ้าดอกยางเริ่มโลแล้วเนี่ยก็เตรียมตัวได้เลย น้ำหนักรถก็มีส่วนนะครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าประเภทของถนนก็มีผลด้วย โดยเฉพาะถนนคอนกรีตเนี่ยจะลื่นกว่าถนนลาดยางทั่วไปครับ
ทีนี้ นอกจากเรื่องของถนนเรื่องของฟิสิกส์แล้วเนี่ยมันยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกปัจจัยที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือตัวเราเองนี่แหละ เรื่องของจิตใจคนขับนี่ก็เกี่ยวเต็มๆเลย
ปัญหาหลักๆ เลยมันอยู่ตรงนี้ครับ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยยังติดอยู่ในโหมดขับรถหน้าร้อนกันอยู่ คือเราจะชินกับการขับบนถนนแห้งๆ ที่เหยียบเบรกก็หยุด หักพวงมาลัยก็เลี้ยว มันได้ดั่งใจไปหมดไงครับ ทีนี้พอมาเจอถนนลื่นแบบปุบปับ แบบไม่ทันได้ตั้งตัว สมองกับร่างกายของเรามันปรับตัวตามไม่ทัน นั่นแหละครับคือจุดที่อันตราย แล้วพออุบัติเหตุที่เกิดจากถนนลื่นแบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันไม่ได้จบแค่มันนะครับ มันมักจะนำไปสู่ความวุ่นวาย ความโกลาหลที่ตามมาอีกเป็นพรวนเลย ผลที่ตามมาคืออะไรบ้างอะเหรอครับ เราจะเห็นภาพรถหมุนคว้างกลางถนน หรืออุบัติเหตุชนท้ายกันเป็นโดมิโนบ่อยขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย แล้วที่ปวดหัวกว่านั้นคือ การหาว่าใครผิดใครถูกเนี่ยมันยากมาก เพราะทุกอย่างมันดูชุลมุนไปหมด และที่เลวร้ายที่สุดก็คือ สภาพอากาศแบบนี้มันเป็นใจให้พวกที่ชนแล้วหนีหนีไปได้ง่าย ๆ เลยด้วย เดี๋ยวผมจะลองเล่าสถานการณ์สมมุติหนึ่งให้ฟังนะครับ ลองนึกภาพตามนะ ช่วงเวลาเร่งด่วน รถติดๆ แล้วฝนก็เริ่มตกโปรยปรายลงมา ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง แต่แล้วจู่ๆรถคันข้างหน้าเราเนี่ยเกิดเปลี่ยนเลนกระทันหัน แล้วดันไปเจอกับช่วงที่ถนนมันลื่นพอดี ผลก็คือรถเกิดอาการเหินน้ำแล้วก็เริ่มหมุนติ้วๆเลยครับ ทีนี้ในความชุลมุนวุ่นวายตรงนั้น คนขับรถคันที่หมุนเนี่ยเขาอาจจะตกใจแล้วยืนยันว่า เฮ้ย ผมโดนชนท้ายมาก่อน แต่ถ้าเรามีกล้องหน้ารถล่ะครับ ภาพจากกล้องนี่แหละที่จะเป็นพยานปากเอก บอกเล่าความจริงทั้งหมดได้เลย นี่แหละครับที่บอกว่าทำไมหลักฐานที่ชัดเจน มันถึงสำคัญมากๆ ในการปกป้องคนที่ไม่ผิด เอาละพอเรารู้ถึงอันตรายที่มันซ่อนอยู่แบบนี้แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงดี จะขับรถยังไงให้ปลอดภัย วิธีรับมือง่าย ๆ เลยครับ หลักการสำคัญคือต้องช้าลงและนุ่มนวลขึ้น อย่างแรกเลย ลดความเร็วลง อย่าขับเร็วเกินไป จะได้ไม่เหินน้ำ เว้นระยะห่างจากคันหน้าให้มากกว่าปกติสัก 2-3 เท่าเลยยิ่งดี เพราะถนนลื่นเนี่ยระยะเบรกมันยาวขึ้นเยอะมาก แล้วก็พยายามอย่าเบรกหรือหักเลี้ยวกระทันหัน ทุกอย่างต้องทำแบบนิ่งๆ และที่สำคัญอย่าลืมเปิดไฟหน้ารถด้วยนะครับ เพื่อให้รถคันอื่นเขาเห็นเราได้ชัดๆ แต่เทคนิคทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยอาจจะไม่มีความหมายเลย ถ้าเราละเลยชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งไป ชิ้นส่วนเดียวเลยนะครับ ที่เชื่อมรถทั้งคันของเราไว้กับพื้นถนน นั่นก็คือยางรถยนต์ของเรานั่นเองครับ แล้วเราจะเช็คสภาพยางเองได้ยังไง ง่ายนิดเดียวเลยครับ ลองก้มลงไปดูที่ร่องดอกยางนะ มันจะมีสันยางเล็กๆ ขวางอยู่ เขาเรียกว่าสะพานยาง ถ้าเราเห็นว่าหน้ายางของเราเนี่ยมันสึกจนเรียบเสมอกับไอ้เจ้าสะพานยางนี้แล้ว นั่นแหละครับ สัญญาณว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนยางแล้ว หรืออีกวิธีหนึ่งลองใช้เล็บจิกไปที่เนื้อยางดูครับ ถ้ามันแข็งโป๊ก ไม่มีความยืดหยุ่นเลย หรือเห็นรอยแตกลายงาเต็มไปหมด นั่นก็เป็นสัญญาณอันตรายเหมือนกัน รีบเปลี่ยนเลยครับ
สุดท้ายนี้เรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันสอนให้เรารู้ว่า บางครั้งอันตรายที่ร้ายแรงที่สุด ก็คืออันตรายที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านี่แหละครับ เพราะฉะนั้นการตระหนักรู้และการเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุดที่เราจะมีได้ ทีนี้คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ เมื่อฝนแรกของฤดูครั้งหน้ามาถึง เราจะยังขับรถเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า